โอเคครับนักศึกษาสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการให้ขนาดนะครับในชิ้นงาน สอง มิตินะครับ ซึ่งเป็นชิ้นงาน สอง มิติที่สร้างมาจากชิ้นงาน สาม มิตินะครับ ซึ่งจะต้องถูกนำมาวางใน drawing ซึ่งจะต้องเป็นไปตาม template ที่เรากำหนดไว้ในห้องเรียนนะครับ ซึ่งในแบบฝึกหัดนะครับตัวอย่างนี้นะครับจะทำการพาให้ขนาดนะครับสำหรับชิ้นงานที่ต่อยอดจากการสร้างในชั้นเรียนในครั้งที่ผ่านมานะครับ เรามาเริ่มกันที่นะครับ ให้นักศึกษาไปที่ในส่วนของ Option นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับจะมี Dialog Box แบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อนักศึกษามาที่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ให้นักศึกษาไปที่ตัว Document Property นะครับ ในส่วนของ Document Property นะครับ มันจะมี Overall Drafting Standard นะครับ ให้เราทำการเลือกนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการเลือกนะครับ Standard ที่เป็น ANSI Standard นะครับ บางโปรแกรมของแต่ละคนนะครับ อาจจะมี default นะครับที่ถูกตั้งไว้ที่แตกต่างกัน ในที่เราเลือกให้ตรงกันก็คือ ANSI Standard นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะทำการกำหนดในส่วนของการให้ขนาดเรามาที่ dimension นะครับ คลิกที่ dimension หลังจากที่เราเลือก ANSI Standard ในหมวดที่แล้วแล้วนะครับ ANSI Standard นะครับ Overall Overall Drafting Standard นะครับ ก็จะมาปรากฏที่ตำแหน่งนี้นะครับ เบื้องต้นของการกำหนดเรื่องของการให้ขนาดนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเรื่องของการกำหนดตัว text text ก็คือตัวอักษรนะครับที่จะไประบุอยู่ในแบบชิ้นงานของเรานะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ text ได้ก็คือคลิกมาที่ฟอนต์นะครับ ก็จะมี dialog box แบบนี้ขึ้นมานะครับ รูปแบบของฟอนต์ที่เราต้องการเลือกนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็สไตล์ของฟอนต์ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการในตำแหน่งนี้นะครับ และในส่วนของ unit นะครับ สามารถปรับแก้ได้นะครับ จะปรับให้ความสูงของตัวฟอนต์มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ point เป็นอย่างไร สามารถปรับแก้ได้ทั้งหมดในตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้อาจารย์ขอยึด default เป็นตัวมาตรฐานไว้เสียก่อนนะครับ เราก็กดโอเคไปนะครับ และในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของการกำหนดเรื่องของ fractional display ก็เรื่องของเศษส่วนนะครับ หรือตัวเลขที่เป็นเศษส่วนในงานแบบของเราในการบอกแบบของเรานะครับ สามารถเลือกได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือแบบที่ สอง เป็นบนหารล่าง แล้วก็แบบที่ สาม เป็นลักษณะดังที่ปรากฏในภาพนะครับ เราสามารถดูได้ ในที่นี้ขอเลือกให้เป็นแบบรูปแบบที่เป็นมาตรฐานก็คือเศษบนแล้วก็หารด้วยล่างแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับชำเลืองมาดูด้านข้างก็จะมีเรื่องของขนาดของ arrowhead นะครับการกำหนดความโตของตัว arrow นะครับหรือตัวหัวลูกศรนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลย แล้วก็สไตล์ของหัวลูกศรนะครับ สามารถกดดอกดาวตรงนี้ลงมา แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็นหัวลูกศรแบบโปร่งนะครับ แบบ dot นะครับ หรือแบบอื่นๆตามที่ต้องการ ในที่นี้เราจะเลือกให้เป็นมาตรฐานนะครับ ก็คือแบบดำระบายเข้มนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ เรื่องของการกำหนดนะครับ offset distance นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะของ offset distance ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้อาจารย์จะขอเลือกให้เป็นตามค่าของ default ไว้ก่อนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะครับ ปลีกย่อยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องของ scale แล้วก็ gap ช่องว่างต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ break dimension และก็ extension line เราจะให้มี gap ช่องว่างนะครับ มีระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่อย่างไร สามารถปรับเปลี่ยนได้ ในที่นี้เช่นเดิมขอปรับไว้ตาม default นะครับ ในส่วนถัดมานะครับ ในส่วนของ dimension อื่นๆนะครับ เราจะทำการกดดอกดาวตรงนี้ลงมาดูด้านล่าง จะมีเรื่องของการให้ dimension ที่เป็น angle angular running นะครับ arc length นะครับ chamfer นะฮะ diameter holes นะครับ linear อ่า ordinate แล้วก็ radius นะครับ เรามาดูในแต่ละส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น angle นะครับจะเห็นว่าในส่วนของ angle ก็คือจะเป็นเรื่องของการให้ขนาดเกี่ยวกับเรื่องของมุมใช่ไหมครับ ตอนนี้มันถูกกำหนดในลักษณะดังที่ปรากฏในภาพ สี่สิบห้า องศานะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เราจะปรับเปลี่ยนนะครับให้มันดูในมุมมองที่ง่ายขึ้นนะครับ เราจะปรับให้เป็น ANSI Standard นะครับ รูปแบบก็จะถูกปรับเปลี่ยนนะครับ Preview มาตามด้านข้าง และนะครับหากเรามีความประสงค์ที่ต้องการปรับเปลี่ยนนะครับ รูปแบบของตัวฟอนต์นะครับ หรือตัวขนาดของตัวเลขนะครับ จะให้อยู่ในลักษณะแบบใดขององศานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ หรือแบบที่ สาม แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เพื่อความสะดวกและดูง่ายนะครับ เราจะปรับให้เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบมุมมองที่ สอง แบบนี้นะครับ ก็คือลักษณะของตัวเลขก็จะเป็นตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนาดของเส้นนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน ในที่นี้อาจารย์จะไม่ปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับ ขอปรับไว้เป็น ANSI Standard แล้วก็ default อื่นนะครับ เป็นไปตาม default เลย Angular Running นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมุมนะครับ การให้ขนาดของมุมนะครับ เช่นเดิม default ก็จะปรับอยู่ ไอ เอส โอ Standard เราเลือกเป็น ANSI ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับเป็นมุมมองนะครับ horizontal text นะครับ เป็น horizontal text อื่นๆนะครับ อาจารย์จะขอยึดไว้ตาม default นะครับ ถัดมามาดูที่ arc length arc length ตัวนี้ก็ปรับให้เป็น ANSI Standard แล้วก็ในส่วนของนะครับตัว text นะครับ ก็ให้เป็น horizontal text นะครับ ในรูปแบบที่สองนะครับ มาดูในส่วนของ chamfer chamfer นะครับ ตามรูปแบบนะครับ จะถูกกำหนดมาเป็น ไอ เอส โอ Standard ปรับให้เป็น ANSI นะครับ รูปแบบก็จะถูกปรับเปลี่ยนตาม preview ตรงนี้นะครับ ลักษณะของ horizontal text นะครับใช้เป็นแบบนี้นะครับแบบแรก โอเคถูกต้อง ต่อมามาดูในส่วนของ diameter นะครับ diameter ก็จะถูกกำหนดในรูปแบบของ ไอ เอส โอ เช่นเดียวกันนะครับเราจะปรับให้เป็น ANSI standard นะครับแล้วก็ text position นะครับใช้เป็นมาตรฐานที่สองนะครับก็โอเคนะครับอื่นๆนะครับเรื่องของฟอนต์เราสามารถปรับได้เลยนะครับตามตรงนี้นะครับเราลองกดมาดู detail ด้านล่างตรงนี้นะครับส่วนถัดไป hole นะครับ call out นะครับตรงนี้ปรับให้เป็น ANSI standard นะครับแล้วก็ส่วนของ text position ให้อยู่ในแนว horizontal เช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องของ linear นะครับ linear form ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ANSI standard แล้วก็ในส่วนของอันนี้เดี๋ยวเราขอปรับมาอยู่ในรูปแบบของโอเคอันนี้ใช้รูปแบบที่สามก็คือ uh, align text นะครับ align text อืมเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งโอเคเอาเป็น horizontal text แล้วก็ uh, horizontal text เดี๋ยวครู่หนึ่งนะครับ horizontal text แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น text dual dimension โอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับ เรายึดนะครับตาม default ตรงนี้นะครับเป็น horizontal text นะครับ แล้วก็เป็นเลือกเป็น default ตามที่ปรากฏนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับมาดู ordinate นะครับ ตรงนี้เราก็จะปรับให้เป็น ANSI เช่นเดียวกันนะครับ เป็น ANSI แล้วก็ในส่วนอื่นนะครับไม่ปรับอะไรเพิ่มนะครับตาม default และในส่วนถัดมามาดูตัว radius นะครับ ใช้เป็น ANSI เช่นเดียวกัน แล้วก็เลือกเป็น horizontal นะครับ text นะครับ นอกนั้นนะครับส่วนอื่นหากต้องการปรับเพิ่มเติมนะครับ สามารถมาแก้ไขรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค ในที่นี้เราจะกดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มทำการให้ขนาดนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยในในภาพนี้จะเห็นได้ว่าในมุมมองทางด้าน Right Side View จะมีการขาดในส่วนของเส้น horizontal ไม่เส้น hidden line หนึ่งเส้นไปอยู่เนื่องจากเป็นเส้น hidden line ที่ เกิดขึ้นในแนว vertical นะครับจากการบดบังของชิ้นงานหรือมีการเจาะนะครับหรือตัดชิ้นงานในส่วนตำแหน่งนี้ไป วิธีการที่เราจะทำการเพิ่มเส้น hidden line ตัวนี้มาได้นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาตรงนี้นะครับ และมาทำการโชว์ที่ คลิกมาที่โชว์ตรง show hidden line edge ตัวนี้นะครับ จะทำให้เกิดเส้น hidden line ซึ่งเป็นเส้นที่แสดงถึง ตำแหน่งของชิ้นงานที่ เส้นขอบที่ถูกบดบังไปในตำแหน่งนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะครบรายละเอียดของเส้นที่ปรากฏในภาพนะครับ ให้เราทำการกดติ๊กถูกตัวนี้ออกไป จากนั้นเราจะทำการเริ่มให้ขนาดนะครับ ในแต่ละส่วนของชิ้นงานนะครับ ให้เราไปที่ ในส่วนของ annotation นะครับ มาที่ annotation นะครับ และให้เรามาที่ smart dimension นะครับ และเราจะทำการให้ขนาดนะครับ โดยให้ขนาดมิติของความลึกในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะคลิกที่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ กดวาง นะครับ ในส่วนของตัว decimal point ตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ หากเราไม่ต้องการจุดทศนิยมตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกนะครับ โดยคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วทำการ เลือกตัวทศนิยมนะครับ โดยกำหนดนะครับ ตัว tolerance นะครับ หรือ precision นะความละเอียดนะครับ เลือกเป็น none นะครับ ตัวทศนิยมก็จะถูกปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือ เป็น สี่สิบ แล้วก็กดโอเค นะครับ แบบนี้ ในส่วนถัดไปนะครับ เราจะทำการ เราทำการกำหนดนะครับ ขนาดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โดยมาที่ในส่วนของมิติตำแหน่งนี้นะครับ กำหนดให้ นะครับ มีขนาดความสูงซึ่งจะเป็นไปตามแบบที่ถูกเขียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ยี่สิบ แล้วก็ใส่ none ไป นะครับ ส่วนอื่นนะครับ เราสามารถดึงออกมานะครับ เพื่อจัดหรือ arrange นะครับ ขนาดให้มันสวยงามได้ แบบนี้ นะครับ สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ เราสามารถจัดวางให้มันเกิดความสวยงามได้ และในส่วนถัดไปครับ ตรงนี้ มีการให้ขนาดนะครับไป แล้วก็ใส่ none นะครับ ก็คือไม่ต้องการความละเอียดนะครับ หากเห็นว่าตำแหน่งนี้นะครับ มันมีความชิดกันกับวิวที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถขยับ นะครับ position หรือตำแหน่งของ ตัวนี้ขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่านะครับจะต้องออกจากโหมดของการให้ขนาดเสียก่อนนะครับ โดยกด Escape นะครับ และทำการดึงออกมาเขียนด้านบนนะครับ ได้ เราทำการให้ขนาดต่อนะครับ <coughs> ในส่วนของมิติความกว้างตรงนี้ นะครับ สี่สิบ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของมิติของความสูงนะครับ สูงทั้งหมดในส่วนนี้ แล้วก็ความสูงในช่วงนี้นะครับ ซึ่งขนาดตัวนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นไปตามขนาดนะครับของการสร้างงานในตอนแรกนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เรา ทำในห้องเนาะขนาดของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับอาจารย์ก็ได้ เพราะในตอนนั้นเราไม่ได้ fix ขนาดไปนะครับ precision หรือความละเอียดตรงนี้อาจารย์ขอปรับใหม่เป็น หนึ่งแล้วกัน เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ก็เป็น หนึ่งตำแหน่ง อันนี้ก็ขอเป็นหนึ่งตำแหน่งทุกที่นะครับ อันนี้ก็ปรับใหม่เพิ่มเติมให้เป็น precision หนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งแบบนี้นะครับ ดึง วิวนะครับให้มันมีระยะห่างกันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้รายละเอียดนะครับในมิติของ สเกลนะครับทางด้าน top แล้วก็ front นะครับ แล้วก็ ในภาพนี้นะครับยังมีการขาดนะครับการให้ขนาด นะครับ ในเรื่องความสูงหรือความหนาของชิ้นงานในตำแหน่งนี้ นะครับปรับ precision เป็นหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งนี้เช่นเดียวกัน ความหนาของช่วงนี้ precision ก็ปรับให้เป็นหนึ่งหรือ decimal point นะครับ ก็จะเป็นการครบของการให้ขนาดในส่วนนี้นะครับ ในที่นี้นะครับนอกอื่นนอกจากนี้นะครับ เราสามารถจัดนะครับ ขนาดให้มัน arrange ให้เกิดความสมบูรณ์ได้ นะครับ ในเอกสารตัวนี้นะครับเมื่อเราเสร็จสิ้นกระบวนการของการให้ขนาดเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ รวมถึงการกำหนดเรื่องของเส้นทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการ save ไฟล์นะครับ โดยทำมาที่ save as นะครับ แล้วก็ save เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เลือกเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กด save งานนี้ก็จะถูกส่งออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับทุกคน ถูกส่งออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เดี๋ยวจะขอย่อส่วนนี้ไป แล้วก็เปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ในส่วนนี้ นี่นะครับก็จะปรากฏเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ของชิ้นงานที่เราทำการให้ขนาดมาเมื่อครู่นี้นะครับสำหรับการเตรียมส่ง นะครับแล้วก็ ในเนื้อหาของการบรรยายในส่วนของวิดีโอนี้ก็จะเป็นเฉพาะเรื่องของการให้ขนาด และก็อาจารย์ก็จะแอสไซน์ตัวงานนะครับให้กับนักศึกษานะครับก็คือ ให้นักศึกษาทำการนะครับเป็นงานในสัปดาห์ที่สิบเนี่ยนะครับใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ ในการสร้างภาพสามมิติ จากภาพที่กำหนดให้นะครับก็จะมีอยู่สี่ภาพด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับแบบนี้นะครับเป็นภาพที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการแสดงภาพฉายทั้งสามด้านนะครับลงในแบบแสดงรายละเอียดพร้อมทั้งบอกขนาดนะครับ ยึดตาม template ที่พาทำในห้องเรียนนะครับเรื่องของ template นะครับที่เราจะไปวางใน ตัวแบบแสดงรายละเอียดนะครับในหน่วยเมทริกนะครับซึ่งในแบบที่อาจารย์โชว์มาให้เนี่ยมันจะมีตัว grid หรือตัวบล็อกนะครับครอบภาพอยู่ซึ่งไอตัวบล็อกตัวนี้นะครับเขาบอกว่าหนึ่งช่องเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับห้ามิลลิเมตรนะครับนักศึกษาก็จะนับได้ว่าความกว้างสูงแล้วก็ลึกของชิ้นงานมีขนาดเท่ากับอย่างเท่ากับเท่าไหร่อย่างไรนะครับก็จะไปสามารถสร้างเป็นชิ้นงานสามมิติได้หลังจากที่ได้ชิ้นงานสามมิติแล้วเนี่ยให้พวกเราทำการ วางชิ้นงานนะครับแสดงแบบรายละเอียดลงใน ตัว template ซึ่งจะต้องมีการให้ขนาดด้วยนะครับตามตัวอย่างที่ อธิบายมาเมื่อครู่นี้นะครับผมโอเคครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดของเนื้อหาของการบรรยายในวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับหวังว่านักศึกษาจะ นำไปต่อยอดในการทำ แบบฝึกหัดนะครับทั้งสี่ข้อนี้ได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ